การเดินทางไปสังขละบุรีของเราวันนี้เริ่มได้ วันนี้ค่ะเรากำลังจะพาทุกคนไปที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากเพราะว่าเราเดินทางจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แต่ถ้าหากว่าจากตัวกาญจนบุรีไปสังขละบุรีเนี่ยใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมงเหมือนเดินทางจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีคือเท่าตัวหนึ่งเลยนะทั้งที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอดูกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเสือค่ะ บอมเดินไหมคะ เดินขึ้นไป เดี๋ยวแอน ขึ้นรถขึ้นไป แล้วเดี๋ยวบอมเดิน
อันนี้สบาย
ป่ะ เรา
ซื้อตังค์รถไฟ
<laughs> ยืนตรงนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะ ใครที่กลัวความสูงแนะนำนะคะว่า <laughs> อย่ามองลงไป เมื่อกี้เรานั่งรถรางขึ้นมานะคะ ต่อไปเราจะ
เดินลง
เดินลงค่ะ
เพราะว่า
เฮ้ยแต่มันก็เสียวนะบอม
ไม่จะเดินลงเรามั่นใจในขาเรา
โอ้ my god <laughs> มันชันมากเลยนะ
ไม่มันไม่
โอ้โห
เนี่ยถ้าเดินจริงๆมันไม่ได้เสียว
คือถ้าเรามองอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันเสียวๆ
เราอยู่ที่ขา
ดูดิ ดูสิเธอ โอ๊ย
ที่ไปอยู่ที่ขามันก็ไม่เสียว
โอ๊ยเราอ่ะถ้าเรามองลงไปถึงสุดทางอ่ะ ขาสั่นนะ เพราะว่ามันน่ากลัว มันจะถึงแล้ว
ใช่ครับ
ไอตอนขึ้นอ่ะเราขึ้นอันนู้นใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เสียวขนาดนั้นแต่พอตอนลงอ่ะเรามองแบบจากข้างบนลงมาข้างล่างอ่ะแอบขาสั่นนิดๆเหมือนกันนะต้องแบบเดินช้าๆเลยอ่ะ หลังจากลงมาจากวัดถ้ำเสืออันอยากให้ทุกคนดูนี่ เม็ดเหงื่อ เหงื่อเต็มหน้า มันร้อนมากร้อนแบบร้อนมากๆคือแบบอยู่ข้างบนนี่คือเหงื่อเข้าปากแล้วอะร้อนสุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปกินข้าวกันค่ะ เอาละค่ะเราก็ไปวัดถ้ำเสือเสร็จแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเราจะมุ่งไปสู่เป้าหมายของเราค่ะที่สังขละบุรีค่ะ ถึงแล้วในที่สุดก็ถึงแล้วไปจ้า ห้องเบอร์2แบบบ้านๆ <laughs> ชิลๆมาแต่อันจะพาทัวร์ห้องอันนี้คือเตียง หันมาก็คือที่วางของและตู้เย็น หันซ้ายมาก็คือเป็นห้องน้ำด้านนี้ล่ะ โอ้มีระเบียง อารมณ์ระเบียงแบบนี้นะคะก็คือไม่เห็นอะไรเห็นแต่บ้านคน อ๋อ คนขับคือไม่ไหวแล้วจ้า คนขับคือไปแล้วจ้า อันนี้วันนี้เราก็นอนแบบว่า local หน่อยนะคะนอนแบบธรรมดาธรรมดาเพราะว่าเน้นเอาใกล้สะพานมอญเอาแค่นอนอย่างเดียวเพราะว่ากว่าเราจะมาถึงแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปสะพานมอญแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อเพราะฉะนั้นเรามีเอาไว้แค่ซุกหัวนอนคืนนึง
ใช่
เหนื่อยไหมคะ
เอองั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
โอเค เอาล่ะได้เวลาไปหาของกินนะคะเมื่อกี้ถามพี่ที่โฮมสเตย์ตลกมากเขาบอกแอนก็ถามว่า ไอถนนคนเดินมาอยู่ตรงไหนเขาบอกต้องข้ามไปฝั่งไทย ข้ามไปฝั่งไทยในความในหัวนี่คิดแล้วฝั่งไทยแล้วนี่ไม่ใช่ไทยเหรอวะ
นี่พม่า
แล้วนี่เราข้ามมาอยู่พม่าเหรอ แล้วก็เลยถามว่าฝั่งไทยก็ย้ำอีกทีคือฝั่งนู้นเหรอคะต้องข้ามฝั่งใช่คือต้องข้ามไปฝั่งไทยแล้วนี่ไม่ใช่ไทยเหรอคะแล้วก็บอกอ๋อเนี่ยคือประเทศไทยแต่ว่าเขาเรียกว่าฝั่งมอญแต่ฝั่งนู้นน่ะก็คือฝั่งไทยแต่ว่าอยู่ประเทศไทยเหมือนกันชัดฟิวไปหนึ่งงงเลย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้รู้จากการมาเที่ยวและถ้าหากว่าเห็นข้างหลังนะคะมันจะเป็นเนินขึ้นไปมันเหมือนเป็นภูเขาเนาะเจริญมาก เจริญแบบเจริญมากๆจริงๆก็ไม่ได้ผิดจากที่แอนคิดไว้เพราะว่าในสมัยนี้แล้วเนี่ยการท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีคนมาเที่ยวเยอะใช่ไหมคะความเจริญมันก็ตามมาแน่นอนก็ไม่ได้ผิดจากที่คิดไว้แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะโอ้โหสองข้างทางคือก็มีแต่บ้านคนแล้วแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นโฮมสเตย์เลยนะคะก็คือให้แบบชมวิถีชีวิตชาวบ้านพักกับชาวบ้านแล้วเขาก็ทำออกมาค่อนข้างโอเคมากๆนะคะนี่เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ และนั่นก็คือ สะพานมอญที่เราตั้งใจอยากจะมาค่ะ ไปค่ะ มัวแต่ถ่ายรูปไม่ได้กินข้าวสักทีคือแบบว่าแสงมันกำลังดีเนาะ ฟ้ากำลังเป็นสีส้มดูสิ อากาศก็เสียดายเนาะมาตอนที่มันไม่หนาวแล้วอะแต่ก็ไอเย็นๆอยู่นะคะ แปะอันนี้คิดยังไงอะ แล้วแต่จะให้แปะคนเดียวก็ได้ใช่ไหมมา อันนี้คือแป้งธนาคารนะคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่ออสอู
อสอูอสอูเดี๋ยวน้องอสอูจะทำให้แอนนะมา
พี่เอาอันไหนพี่เลือก
เอาอันไหนเอามันมีลายเหรอ อันไหนสวยอ่ะ มา เอาสวยๆเลยเด้อ เย็นนะเนี่ยนี่ไงลายเดียวกันใช่ปะ ว้าย
อ้าว
อ้าว
อันนี้ลูกกี่คนนะครับเนี่ย
<laughs> แล้วเสร็จแล้วก็เอามาทาให้พี่ใช่ไหม <laughs> คือแบบว่า ตลอดทางก็จะมีมอไซค์รับจ้างมีสามล้อ เขาก็คอยถาม ว่าเราจะแบบใช้บริการเขาหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีเด็กๆแล้วก็แล้วแต่จะให้น้องๆก็เป็นทุนการศึกษากันไปเนาะ <sighs> เหนื่อย เราใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว <laughs> ไม่เทินเพราะเราหิว อึ๊บ คนละ20 บาทใช่ไหมคะ ไปค่ะ จะบอกว่าคิดถูกแล้วนะคะ ที่เราเรียกพี่เขาให้มาส่ง เพราะว่า กว่าจะเดินมาถึง ขึ้นเขาอีกต่างหาก โอ้โห คิดถูกแล้วจริงๆ ใครมานะคะ ใช้เงินแก้ปัญหาในส่วนนี้ด่วนๆ 20 บาทช่วยคุณได้ อย่าเดิน อย่าหาเดิน อย่าคิดว่ามันใกล้ มันไม่ใกล้เลย อ๋อ ถึงแล้ว ว้าว นี่ดูน้องเขาถืออันนี้กี่ชั้นคะ
8ค่ะ
8ฝึกนานไหมอะ
นานฝึกนานค่ะ
นานเลยเหรอ แล้วจืนน้องบอกน้องคอแข็งมาก มันต้องฝึกประมาณสักกี่เดือนเนี่ย
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่เราอะน้องไม่กล้าพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วง
ใช่ค่ะ
<laughs> เราเหมือนเราไปแกล้งน้องเลยอะโอเคพี่ไม่กวนน้องละเดี๋ยวน้องไม่มีสมาธิ อันนี้อะไรอะ
หมูจิ้มจุ่ม
อ๋อ นี่จิ้มจุ่มพม่า อันนี้คือน้ำจิ้มเหรอ ไม้ละบาทนะคะนี่ไม้ละบาท เดี๋ยวจะลองกินนะคะ อันนี้น่าจะเป็น หัวหมูมันมีมันๆจะลองกินไส้ ไม่เคยกินไส้เลย แล้วก็ไม่เคยคิดจะกินเลยด้วย แต่วันนี้แอนมาแอนต้องลอง
ลอง
เกินความคาดหมาย มันก็กรุบๆดี อันนี้น่าจะปอดมั้ง มันก็โอเคนะ ในฐานะคนที่ไม่กินเครื่องในอันว่ามันก็โอเค มันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอะไร กินได้ค่ะ อร่อย แต่ก็จะอร่อยแบบ <laughs> สไตล์คนไม่กินเครื่องใน เปิดใจสุดๆ
ชิมได้นะคะ
ซอสของพม่า
ค่ะอันนี้ซิโป้ค่ะ ซิโป้ ก็ใส่ชูรสหน่อย นี่ถั่วป่น
อ๋อถั่วป
พริกป่น น้ำมัน น้ำปลา
ถ้าเป็นภาษาพื้นเมืองเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ยำ พม่าหมูลวนค่ะพม่าหมูลวนค่ะ
ยำอะไร
ยำนัวหมูลวน
น่ากินมาก อันนี้ของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เสิร์ฟเองตักเอง ใส่ซอสพม่า ซอสมะเขือพม่า เป็นไงคะ ถูกคิดนาน อร่อยเหรอ หวานเปรี้ยวเผ็ดเค็ม เขามีแตงกวากับมีกระหล่ำปลี มาถึงตาแอนบ้าง อร่อยเนาะ เผ็ด ค่าเสียหาย 60 บาทเท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ ไป เราลุยกันต่อ มีอะไรให้เราลองกินอีกบ้าง อันนี้เป็นซาโมซ่าแบบพม่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะไม่เหมือนของอินเดียนะคะซาโมซ่าไส้อะไรอะคะ
ซาโมซ่าไส้มันฝรั่งหัวหอมจ้ะพี่
อ๋อ มันฝรั่งกับหัวหอม ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวละ5 บาทจ้ะ อันนี้10 บาทนะพี่เนาะ
เรามาลองกินซาโมซ่า ซาโมซ่า แต่ว่าเขาเขียนซามูซ่านะ ก็ตามแต่ภาษาแต่ละประเทศอ้าว ร้อน เขาต้องใส่ผงกะหรี่ ขนมพม่า นี่นะเมี่ยงคำ
ละครพม่านะคะ
ที่เนี่ยมีขายเมี่ยงคำเยอะมากนะคะ มาแบบหลายร้านเขาก็จะทำให้เป็นคำๆเลย ใส่เครื่องให้เสร็จสรรพเสียบไม้บ้าง ห่อเป็นกรวยบ้างนะคะ นี่ไงเนี่ยจะเป็นคำๆ
ต้มยำนะจ๊ะ
หมูจุ่มพม่านี่ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ละร้านก็จะเหมือนกันคล้ายๆกัน มีหม้อใหญ่ๆ แล้วก็มีไม้เยอะๆนี่มียำหอยพริกกะหรี่ก็มา นี่ก็จะชุดแบบชาวมอญเสื้อขาว แล้วก็มีผ้าถุงแบบนี้ แล้วก็มีผ้าสีๆเอาไว้คล้องคอนะคะ โอเค มารับแล้วนี่ขึ้นข้างหน้า เออ เอ้ย นี่คือบรรยากาศสะพานไม้ยามค่ำคืนนะคะ ก็จะเปิดไฟสลัวสลัวสร้างบรรยากาศ ฝั่งโน้นก็มีแสงไฟตามบ้านเรือน ฝั่งนี้ก็จะมีแสงไฟจากบรรดารีสอร์ทนะคะ ที่พักต่างๆที่อยู่ริม อันนี้จะเป็นจากฝั่งไทยที่แอนข้ามมานะคะ แล้วก็จะกลับไปนอนที่ฝั่งมอญฝั่งกันนู้นนะคะ กลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะ ในสภาพที่ไม่ไหวแล้วกำลังจะเน่าแล้วนะคะ ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนค่ะ ส่วนจะพาไปเที่ยวที่ไหนในสังขละบุรีอีกรอติดตามนะคะ เพราะว่าแค่วันแรกก็พาไปหลายที่แล้ว อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องของแอนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและสถานที่ท่องเที่ยวดีๆจากแอนค่ะ